สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์อ่านไพ่นะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ให้กับชาวกรกฎเนาะ ชาวกรกฎเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ลักษณะทั่วไปของชาวกรกฎเนี่ยจะเป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัวมากๆนะคะ มีความเป็นธาตุน้ำก็คือสุภาพอ่อนโยน อ่อนหวาน และก็อ่อนไหวด้วยนะ เป็นคนเจ้าระเบียบนะคะ แล้วก็มีลักษณะนิสัย ชอบปกป้องดูแลผู้อื่นนั่นเองนะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็เปิดไพ่ให้ทั้งหมดนี้เลย จุกๆไปเลยนะคะ 4สำรับเริ่มต้นที่ ไพ่ทาโร่เนาะ แล้วก็มีไพ่ออราเคิลเสริมให้ด้วยไพ่ The Key นะคะ แล้วก็ไพ่ คำแนะนำพิเศษให้นะ ก่อนไปรับชมคำทำนายนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ดูโฆษณาเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ดูได้ทั้งแบบโหราศาสตร์ไทย แล้วก็แบบตะวันตกดูได้เช่นเดียวกันเนาะ ไม่ได้อ้างอิงดวงดาวแต่อย่างใดนะคะ อ้างอิงตามไพ่ทาโร่ นะ โอเค ส่งจิตส่งใจผ่านไพ่มาเลยนะคะ ขอเป็นตัวแทนในการอ่านไพ่ให้กับชาวกรกฎ ประจำเดือนมีนาคมค่ะ ขอให้คำทำนายออกมาอย่างแม่นยำ นะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้นะ ทุกคนดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้ามันใช่มันตรงกับคุณตรงไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ไม่ใช่คอมเมนต์แบบเลอะเทอะเหมือนแบบบางคนเนาะที่เข้ามาดู แต่ก็จะมีน้อยมากๆเลยนะคะ ก็ อันไหนดีก็ฟังไปนะคะ อันไหนไม่ดีก็ฟังแล้วปล่อยผ่านนะคะ มันคือภาพรวม โอเค ชาวกรกฎในเดือนมีนาคมค่ะ ภาระงานหนักมาก แบกมาเลยค่ะ 10ไม้เท้าคืองานเยอะมาก งานเข้ามาก แบบ เป็นลักษณะของคนที่โฟกัสที่งาน คุณอาจจะมีภาระหน้าที่ของการงานเยอะหรือหลายโปรเจกต์ก็ได้นะ ขอดูหน่อยว่ารอบข้างเป็นยังไง เป็นคนที่มีความสุขนะ ถึงแม้ว่าจะงานเยอะแต่คุณก็เป็น energy ของคนที่มีความสุข เป็น energy ธาตุน้ำเกิดขึ้น บางคนเป็น เพศที่3ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนที่ อาหารของกิน พรั่งพร้อมนะคะ เป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงด้วย คุณโฟกัสที่ความมั่นคงนะ ในช่วงเวลาของเดือนนี้นะคะ มันเลยทำให้คุณทำงานหนัก มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สับสนลังเลใจด้วย ตัดสินใจไม่ค่อยได้ เหมือนแบบ หรือว่าเป็นงานเบื้องหลังก็ได้นะ คุณอาจจะทำงาน consult ก็ได้ หรือว่าอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของใครหลายๆคนในบริษัท ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นงานเบื้องหลังเป็นใครได้บ้างล่ะ ก็อาจจะเป็น อะไรนะ consult หรือแม้กระทั่ง พวกที่เป็น สาย BA อะไรอย่างเงี้ยเนาะ Business Analyst หรือว่าอาจจะเป็นIT นะ พวก IT พวกโปรแกรมเมอร์ได้นะคะ ที่เหมือนแบบ คือเขาทำงานเบื้องหลังอะ ประมาณนี้นะ คุณเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของตัวเลข ใน energy ของเดือนนี้คือ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ขายของเก่ง มองหาโอกาสช่องทางในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของ ตัวเลข บัญชี การเงิน นะ คิดเลขเก่งนะคะ คุณเหมือนเอาเวลาในช่วงนี้ไปโฟกัส ฉันต้องทำงานให้หนักให้เยอะนะ โฟกัสที่ความมั่นคง คือ energy รอบข้างของคุณอะเป็นไพ่ธาตุดิน นั่นก็คือ วัตถุเงินทองความมั่นคง แต่สถานการณ์รอบข้างคุณก็ดีนะ คุณก็มีความสุข มีความพึงพอใจ มีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกด้วยนะคะ ว้าว นี่คือไพ่แบบ The Sun ความสุข ความสนุกสนาน ความสำเร็จ ความชัดเจน energy ของพลังงานของความมีชื่อเสียง นะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ไพ่ประจำราศีคุณขึ้นแหละ ชาวกรกฎเนี่ย คนที่รักบ้านรักครอบครัวเป็นอัศวินเป็นนักสู้นะ แต่มันอยู่ในปัญหาของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบ ในเดือนนี้มีภาระเยอะก็ได้นะ ต้องบุกต้องลุยต้องสู้ ต้อง take action ต้องเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางได้ด้วย หรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะที่ เกี่ยวข้องกับรถลายานพาหนะ อาจจะ มีเรื่องของรถเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรืออุปสรรคของคุณในเดือนนี้อาจจะหมายถึงการติดต่อสื่อสารในเรื่องของภาษาต่างประเทศก็ได้นะ เกี่ยวข้องกับคนทางไกลต่างถิ่นแดนไกลคนต่างชาติ เนี่ยเป็นไพ่ของสามไม้เท้าคือการงานนะมีความก้าวหน้านะงานนำเข้าส่งออกงานที่เป็นในลักษณะของ ที่ต้องดิวต้องติดต่อประสานงานเป็นสื่อกลางเป็น energy ของเหมือนแบบว่าประสานงานกับฝ่ายนู้นฝ่ายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีนะคะแล้วก็นำเข้าส่งออก สินค้าโลจิสติกได้หรือแม้กระทั่งงานที่เกี่ยวข้องกับงานขนส่ง นะ แต่ตัวตนของคุณในเดือนนี้เป็น10ไม้เท้านั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะมีภาระในเรื่องของงานเยอะงานเข้าเยอะนะคะ งานเข้าเยอะก็ไม่ได้แย่นั่นหมายถึงว่าคุณมีโปรเจกต์โครงการเข้ามาเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ไพ่ The Sun ไพ่ความสำเร็จเกิดขึ้นในอนาคตของคุณนั่นหมายถึงสิ่งที่คุณทำมันจะประสบความสำเร็จมันจะนำมาซึ่งการเงินที่มีความมั่นคงร่ำรวยในอนาคต โอ้คุณได้ไพ่ใหญ่นะ Emperor เนี่ยคือแบบ เกี่ยวข้องกับคนทางไกลเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ เจ้านายต่างชาติได้นะแล้วก็ตำรวจทหารข้าราชการนักธุรกิจระดับเลเวลสูงๆนะคะที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในเดือนนี้แล้วก็เป็น energy ของคุณด้วยในเดือนนี้ของคุณเกี่ยวข้องมากๆกับงานต่างประเทศ นะโดดเด่นคนต่างชาตินะคะ บางคนมันออกมา2ใบด้วยแหละ8ถ้วยคืออารมณ์เหมือนแบบ มีเกณฑ์ในการเดินทาง หรืออยากเดินทาง ไปไหนสักที่หนึ่ง move on ไปที่ไหนสักที่หนึ่ง นะคะ move on ไปที่ไหนสักที่หนึ่ง คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางแหละเราว่านะเพราะว่าไพ่ตรงนี้ก็เป็นไพ่ของการเดินทาง อุปสรรคปัญหาอาจจะมาจากการเดินทาง รถลายานพาหนะก็ได้ หรืออาจจะอยากเดินทางไปต่างประเทศสำหรับบางคนนะคะตรงนี้ ก็เป็นไปได้นะคือสิ่งที่อยู่ภายในใจคุณอ่ะ มันคือความมีอำนาจความมีบารมีความยิ่งใหญ่โปรเจกต์โครงการอะไรใหญ่ๆกำลังเกิดขึ้นนะคะ แต่สำหรับคุณยังได้10เหรียญ ครอบครัว ความมั่นคง ความสำเร็จในความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัว อันนี้คือ สิ่งที่ ผลักดันแล้วก็นำพาคุณนะ10ไม้เท้าตรงนี้บางคนทำธุรกิจเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวอะไรประมาณนี้Energy ส่วนใหญ่ที่ขึ้นมานะ Chariot การเดินทางคนต่างชาตินะคะไพ่ Emperor ตรงนี้ด้วยนะ คุณอาจจะ ทำงานเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศ บริษัทต่างชาติ มีเจ้านายเป็นคนต่างชาติก็ได้ อุปสรรคปัญหาของคุณน่าจะเป็นในลักษณะของการสื่อสาร การเดินทาง หรือว่าภาษาต่างประเทศนะ สำหรับคนที่ทำงานในลักษณะที่เราพูดไปตรงเนี้ย งาน consult งานไอทีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ใหญ่เกิดขึ้นทั้งนั้นเลยนะ ดูสิ energy ของคุณอ่ะ The Sun ด้วย ไพ่ของการเดินทาง ไพ่ของต่างประเทศ ไพ่ของชื่อเสียงความสำเร็จ ไพ่Chariot ตรงเนี้ยคือไพ่ประจำราศีของคุณนะ นักสู้ คนที่รักบ้านรักครอบครัว ต้องออกจากบ้านเพื่อไปต่อสู้เพื่อไป สร้างความมั่นคง นะคะ แต่มันอยู่ในปัญหาของคุณอะ มันอาจจะหมายถึงว่ามีปัญหาในเรื่องของ การขับรถก็ได้ รถลายานพาหนะก็ได้ อาจจะมีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้มาก นะคะ ไพ่ Emperor ตรงนี้โดดเด่นมาก คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ หรือกำลังคิดวางแผนที่จะขยับขยายไปข้างหน้า เดินทางไปต่างประเทศไหมสำหรับบางคนเนี่ยคุณกำลังเดินทางนะ มันเป็นไพ่เหมือนแบบ สิ่งที่ติดปัญหาคือการเดินทางออกไปจากจุดนี้คุณอยาก move on ไปไหนสักที่หนึ่งอะนะคะ ถ้าเป็นการงานก็หมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการงาน ที่ ต่างถิ่นแดนไกลอะ ทำงานโยกย้ายทำงานต่างประเทศก็ได้ หรือแม้กระทั่ง ทำงานที่ห่างไกลจากครอบครัวนะไพ่ใบนี้ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ คุณมี The Sun คุณมี energy ของความสำเร็จ ความสุข ความสนุกสนาน ความมีชื่อเสียง นะคะ อยู่ในตำแหน่งของบ้านแล้วก็การงานของคุณด้วย เรามองว่างานของคุณอ่ะ ถึงจะหนักก็จริงนะตรงเนี้ย แต่มันนำมาซึ่งความมั่นคง ในเรื่องของการเงิน ชื่อเสียงและความสำเร็จนะ ตรงเนี้ย แล้วก็ใต้สำรับเป็น10เหรียญนะคะ บางคนอาจจะได้การ support สนับสนุนจากครอบครัว นะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องมากๆเลยกับ ครอบครัวการเงินนะคะ เดี๋ยวนะ การงานเราพูดไปแล้ว เรามองว่าการงานของคุณประสบความสำเร็จนะ แล้วก็มีภาระเยอะหลากหลายโปรเจกต์โครงการ บางคนทำงานหอบไปทำที่บ้าน หรืออาจจะทำงานในช่วงเวลากลางคืนก็ได้นะคะ ที่เหมือนแบบงานมันเข้าอ่ะ ต้องรีบปั่นรีบเคลียร์ เพราะว่างานที่คุณทำเนี่ย อาจจะเป็นงาน ถ้าเป็นงาน consult อ่ะ มันก็ต้องเร่งตามไทม์ไลน์ถูกไหม ตาม progress งานอ่ะ นะคะ เกี่ยวข้องกับคนไกลคนต่างชาติมากๆเลย นะ อ่ะ ทีนี้ถ้าในแง่ของการเงิน เราก็มองว่าคุณมีความมั่นคงนะ มีความมั่นคง แล้วก็เป็นคนฉลาด หัวดี คิดเลขเก่ง คำนวณเงินเก่ง ค้าขายก็เก่ง นะคะ ตรงนี้นะ ค้าขายเก่งบางคนเปิดร้านขายน้ำก็ได้ตรงเนี้ย หรือแม้กระทั่งขายของออนไลน์นะ ที่โดดเด่นขึ้นมาของออนไลน์ เด่นมาก เจ้าชะตา10ไม้งานเยอะ สถานการณ์9ถ้วย ก็มีความสุข มีความพึงพอใจ นะคะ9ถ้วยตรงนี้เป็นไพ่ของคนที่มีทางเลือก ไพ่คนโสด คือบางคนอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวนะ แต่ว่าเป็น energy ของคนที่ไม่เต็ม10อะไม่เต็ม10ถ้วย คือเหมือนแบบ เป็นคนที่ ชอบดื่มน้ำ ชอบน้ำหวาน สถานการณ์ของคุณในเดือนเนี้ย เป็น energy ธาตุน้ำอาจจะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะ สำหรับบางคน อาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็ได้ บางคนก็เป็นคนที่ชอบเล่นหุ่นเล่นเวท ยกเวทอะไรอย่างนี้ก็ได้ ระวังปัญหาสุขภาพปวดหลัง น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น นั่งโต๊ะนานๆเนี่ย มันเป็นไพ่นั่ง นะคะ ก็อาจจะหมายถึงว่าปวดหัว ปวดหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้ บางคนมีปัญหาสายตาสั้นยาวแล้วแต่คนแล้วแต่กรณีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในแง่ของความรักนะ เรามองว่า คุณเป็นคนที่ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่งคนนะ บางคนเป็นเพศที่สามได้ด้วย ตรงนี้นะคะ คุณมีตัวเลือกแต่คุณก็ยังไม่เลือกหรอก เพราะคุณสับสนอยู่ คุณสับสน ตอนนี้คุณก็มีความสุขดีกับสิ่งที่ คุณเหมือนแบบคนคุยอ่ะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมาย คุณก็มีความสุข คือตอนนี้คุณโฟกัสที่เงิน ความมั่นคงในชีวิต ครอบครัว การเงิน ฉันต้องมาก่อน ชื่อเสียงความสำเร็จ ฉันต้องมาก่อน อะไรประมาณเนี้ย นะคะ สามไม้เท้าตรงนี้ยังเกี่ยวข้องกับคนทางไกล คนต่างชาติเนาะ เหมือนที่เราพูดไป อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะ สำหรับบางความรักความสัมพันธ์ นะคะ อาจจะมีเรื่องระยะทางนี่แหละเป็นอุปสรรค ความแตกต่าง บางคนอยู่ต่างถิ่นแดนไกล คนไทยอยู่ต่างประเทศก็ได้ นะคะ หรือคนต่างชาติ หรือคนที่อยู่ ห่างจากคุณมากๆอ่ะ อันนี้คืออุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เรามองว่าคุณก็เป็น energy ของคนที่มีความสุขดีนะ เหมือนช่วงเวลาเนี้ย คุณอยู่กับตัวเองแล้วคุณมีความสุข คุณโฟกัสงาน โฟกัสการเงิน ความสำเร็จ นะคะ คือคุณนิ่งอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นอาการนิ่งๆนะคะ แล้วก็ บางคนเนี่ยอยู่ไกลกัน ในแง่ของความรู้สึกก็เหมือนแบบ เศร้าๆเหมือนกันนะ บางคนก็เป็นสถานการณ์ที่อาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ห่างกัน หรือบางคนอาจจะเป็นเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เลยไม่เติมเต็มความรู้สึกนะ แต่คุณนะมีคนเข้ามาเยอะนะ คนโสด บางคนไม่ใช่คุณก็เลือกที่จะเดินหันหลังออกไปจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนั้นนะ คือความรักอ่ะ ก็ไม่ได้โดดเด่นขึ้นมา แต่ถามว่ามีคนคุยไหมมีความสุขไหมมี นะคะ บางคนเป็นครอบครัวกันไปแล้วก็ เป็นอารมณ์เหมือนแบบว่า คุณโฟกัสที่ลูก นะ คุณโฟกัสที่งาน ความมั่นคงในชีวิต ในแง่ของความรู้สึกอาจจะไม่ค่อยได้เติมเต็มกันละกันอะไรประมาณนี้ก็ได้ สำหรับคนมีครอบครัวนะ แล้วก็เหมือนแบบปิดกั้นในความรู้สึก แล้วก็มีการสับสนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความรักไม่โดดเด่นในแง่ของคนมีคู่นะ แต่ถามว่าคุณน่ะเป็นอุปสรรคกับคุณไหมไม่หรอก เพราะว่าเรามองว่า คุณน่ะมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมาย แล้วก็เติมเต็มตัวเองได้ อาหารของกินค่อนข้างเยอะ นะคะ เนี่ยเหมือนที่เราพูดไปบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของปวดหลัง น้ำหนักตัวที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะออกกำลังกายบ้างก็ได้นะคะ ตรงนี้ เงินงานโอเคนะคะ แล้วก็งานที่โดดเด่นขึ้นมางานต่างประเทศ คนทางไกลคนต่างชาตินะที่โดดเด่นขึ้นมา ถ้าถามว่า คนที่อยากออกจากงานแล้วสมัครงานมีโอกาสได้งานไหม เรามองว่าอนาคตนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานนะ มีความสำเร็จเกิดขึ้น นะ หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงงานก็เหมือนมีโอกาสนะ เพราะว่าไพ่8ถ้วยตรงนี้มันคือการเดินออกนะคะ อยากออกจากงานก็ได้ อยากออกจากความสัมพันธ์ก็ได้ ประมาณนี้นะ ในแง่ความรู้สึกมันอาจจะไม่ค่อยได้เติมเต็มเท่าที่ควรนะคะ บางกรณีเนาะ ทีนี้เรามาดูไพ่ สรุปกันเนาะ ขอไพ่สรุป3ใบค่ะ คุณได้3ถ้วย 3ถ้วยคือความสำเร็จนะ 3ถ้วยคือความสำเร็จการเฉลิมฉลองการออกสังคม มีเพื่อนฝูงมากมายนะ ตรงนี้ งานเฉลิมฉลอง การงานมีความสำเร็จ ได้ออกไปเจอสังคม ได้ออกไปเจอเพื่อน นะ แล้วก็อาจจะมีความรักที่พบกันในลักษณะของเพื่อนก็ได้ ว้าว 2ถ้วย คนโสดมีโอกาสพบรักแน่ๆเลยเนี่ยมีคนเข้ามาให้เลือกมากมาย คุณมีความสุขด้วย นะ คุณมีความสุขมีตัวเลือกเข้ามา บางคนคุยกันแบบเพื่อน หรือเจอกันสถานที่บันเทิง ร้านอาหารอะไรประมาณนี้ก็ได้ เป็นความรู้สึกดี เป็นความรู้สึกรัก 2ถ้วยเนี่ย รักที่เท่าเทียม 2บวก8เป็น10ถ้วย ถ้าคุณออกจากความสัมพันธ์เก่า ในอนาคตของคุณ คุณมีโอกาสได้พบคู่พบรักครั้งใหม่ด้วยสำหรับบางคนนะ แต่สำหรับบางคนก็ระมัดระวังปัญหา เข้ามาในลักษณะของมือที่3เนี่ย3ดาบมีเรื่องทุกข์ใจเสียใจกังวลใจ หรืออาจจะเป็นในลักษณะการซ่อมแซมปรับปรุง บางสิ่งบางอย่าง ที่บ้านก็ได้นะ แต่3ดาบตรงนี้ คุณต้องระวังอารมณ์ บางคนมีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจเนี่ย8ถ้วย ความรู้สึกไม่เติมเต็ม อยากเดินออกจากตรงนี้ ถ้าเป็นความรักนะ เสียใจมาก เป็นไพ่ของความรู้สึก ขาดแคลน เป็นไพ่ของการเลิกรา เป็นไพ่ของความทุกข์ใจนะคะ สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ จะเจอสถานการณ์ที่เป็น รักสามเศร้า เรา 3-4 คนก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะไม่ใช่รักสามเศร้าก็ได้ จะเป็นปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกัน ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำ คำแนะนำ3ถ้วยนะคะ บอกว่า เป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลอง คุณจะได้มีความสุข มีความสำเร็จเกิดขึ้น มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีเงินมีทองที่ได้มาจากการร่วมมือกัน หรืออาจจะออกมาเจอสังคมก็ได้ ออกไปพบเพื่อนพบปะสังคมก็ได้ จะทำให้คุณโชคดีนะ ไพ่3ถ้วยตรงนี้นะคะ สำหรับไพ่2ถ้วยก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณจะได้พบใครสักคนนะคะ ด้วยความมีน้ำใจของคุณจะทำให้เกิด ความสัมพันธ์ที่ดีนำไปสู่ซึ่งความรักนะ เป็นการช่วยเหลือสนับสนุนกันที่ดีมากๆในแง่ของความรู้สึก เป็นรักที่เท่าเทียม เป็นถ้าเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรก็เป็นความรู้สึกดีๆ ความบริสุทธิ์ใจที่มีให้กัน ถ้าเป็นความรักก็เป็นความรักที่เท่าเทียมกันนะคะ แต่อีกบางกรณีไพ่สามดาบก็หมายถึงว่า จงระวังความเสียหายความรุนแรง หรืออุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากความขัดแย้ง หรือระมัดระวังในเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจก็ได้นะคะไพ่บอกว่าให้คุณจงยอมรับ และแก้ไขมัน หรือหลีกเลี่ยงการประทะนะ ตรงนี้นะคะ หลีกเลี่ยงการประทะอารมณ์คำพูดสามดาบคือคำพูดนะ หงุดหงิดโมโห หรือการด่าทออะไรประมาณนี้นะคะ จะต้องระวังมากๆเลย มาดูไพ่ออราเคิลกัน ไพ่ขึ้นพุ่งทะยาน ว้าว เป็นไพ่ของพลังงานชาวกรกฎเลยนะ คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง การงานขยับขยายก้าวหน้านะคะ พุ่งทะยานก็หมายถึงว่ามีความสำเร็จ การได้ออกเดินทางนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ กิจการมีความก้าวหน้านะคะ ตรงนี้นะ การงานก็ขยับขยายก้าวหน้า แต่อาจจะมีภาระในเรื่องของโปรเจกต์โครงการค่อนข้างเยอะ งานหนักนะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทางได้ด้วยนะ ไพ่ใบนี้คือมรดกไพ่10เหรียญ คุณเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ถ้าคุณเป็นเด็กนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คนที่บ้านหรือว่าเจ้านายก็ได้คอยอุปถัมภ์คุณอยู่นะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต มีทรัพย์สินเงินทองมีมรดกนะคะ บางคนได้บ้าน บางคนได้ที่ดิน มีอสังหาไว้ง่ายนะ มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณมีสัมผัสพิเศษเนอะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ ในเดือนนี้ของคุณ คุณจะมี sixth sense มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะ มีสัมผัสพิเศษนะคะ สัมผัสพิเศษน่าจะแบบ คุณรู้ว่าสถานการณ์นี้คุณจะทำยังไง หรือคุณดีลกับคนคนนี้มันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน คือมองคนออกว่าง่ายนะ มี sixth sense มีลางสังหรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวเปิดไพ่ oracle เสริมให้นะ ไพ่ขึ้นความสำเร็จค่ะ คุณจะได้รับความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ในอนาคต นะ เนี่ย ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ The Sun มา นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับชื่อเสียงความสำเร็จ นะคะ มาแน่ๆนะ ความงดงาม ความสง่างามนะคะ คุณกำลังจะมีช่วงเวลา ของการได้ใช้ชีวิตนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า ค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ออกเดินทางค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง นะ บางคนก็น่าจะคิดในเรื่องของการขยับขยาย การเปลี่ยนงาน หรือว่าการเดินทางเหมือนที่เราพูดไปอะนะ เดินทางห่างบ้านห่างครอบครัวเพื่อไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จเงินทองความมั่นคงให้กับคุณในอนาคตนะคะ ความเข้มข้นไพ่เบอร์9นะ ไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทำในแผนการของตัวเองที่ตัวเองได้วางไว้นะคะ การศึกษาเรียนรู้การติวเข้ม การศึกษาหาข้อมูลในเรื่องที่คุณกำลังสนใจหรือการงานที่คุณทำอยู่ หรือแม้กระทั่ง ความรักความสัมพันธ์ก็ได้ คนที่เข้ามาดีลกับคุณเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการศึกษาดูใจกันให้ดีนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้คือไพ่ของชาวกรกฎประจำเดือน มีนาคมนะคะ คุณได้ The Sun แล้วคุณได้ Emperor Chariot ไพ่ใหญ่มากๆ ไพ่ Major Arcana ความสำเร็จชื่อเสียง ความมีอำนาจ ความมีบารมี เป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัวนะคะ แล้วก็ มี sixth sense มีลางสังหรณ์ดีมากในเดือนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็มีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมาย อยู่ที่คุณนะคะ ว่าจะเลือกใครนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะที่คุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่มาในลักษณะของเพื่อนได้ด้วย แต่จะต้องระวังบางคนบางความสัมพันธ์ที่อาจจะมาในลักษณะเป็น มือที่สามหรือรักสามเศร้า หรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันตรงนี้ก็ได้นะคะ ขอให้คุณรับไปแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ